ติดสติกเกอร์เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออม
สวัสดีค่ะ
พี่ออมวันนี้พี่ออมมาทำอะไรคะลูก
มาโลตัส
มาโลตัส
ใช่
เพราะว่าอะไรคะลูก
เพราะว่าโทรศัพท์ป่วย
โทรศัพท์มันป่วย
ใช่มัน
มันป่วยหรือมันเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้ว ดูสิ
อืม
ดับ ใช้อยู่ดีก็ดับ
ใช้อยู่ดีๆก็ดับ
ใช่
แล้วพ่อตินบอกว่ายังไงลูก
พ่อติน
พ่อตินบอกว่ายังไง
พ่อตินบอกว่ายังไง เดี๋ยว พ่อตินบอกว่าใช้เครื่องเก่า เอ้ย ใช้เครื่องมังกรของพ่อไหม
ให้ใช้เครื่องมังกรของพ่อ
ใช่
แล้วเครื่องนี้เครื่องของใครคะที่หนูใช้อยู่ทุกวันนี้
เครื่องของพ่อ
เครื่องของพ่อ เครื่องเก่าของพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ เก่ามาก
เก่ามาก แล้วทีนี้พ่อก็จะให้ใช้
กี่ปีละ
เครื่องเก่าของพ่ออีก
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกคิดยังไง
ก็
พี่ออมคิดยังไงลูก
แอบน้อยใจนิดหน่อย
ก็แอบน้อยใจใช่ไหม ว่า แอบน้อยใจยังไงคะ บอกได้ค่ะ บอกตรงๆได้ค่ะ
ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นการแบบว่าประหยัดตังค์
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นของเก่า อยากได้ใหม่บ้าง
อยากได้ของใหม่บ้าง
ใช่ จะได้ใช้ได้นาน
อืมค่ะ อยากได้ของใหม่มือหนึ่งที่เป็นของตัวเองบ้าง
ๆ ใช่
ค่ะ แต่ก็เข้าใจว่าพ่ออยากให้เราประหยัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็ใช้เงินเรียนก็เยอะเนาะ ใช่ไหมคะลูก เราก็ใช้เงินเรียนเยอะ ส่วนพ่อก็มีค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ ไหนจะค่านู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย ลูกก็เข้าใจพ่อค่ะ
เข้าใจ
แต่ว่าลูกก็ อยากฝากบอกพ่อตินว่าหนูก็แอบน้อยใจ เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องที่สองพ่อจะให้เครื่องมือสองหนูอีกครั้งที่สอง ค่ะ ก็แม่ก็เข้าใจเนาะแม่ก็เข้าใจว่า นะตอนนี้ก็ม.3แล้วเนาะใช้เครื่องของคุณพ่อมาตั้งแต่ม.1หรือป .6
ป .5
ป.5อ๋อพ่อให้ถือเครื่องนี้ตั้งแต่ป.5ป.5ป.6ม.1ม.2ม.3 5 ปีค่ะนี่เครื่องเก่าของพ่อเครื่องนี้ลูกสาวใช้ไม่เคยทำหาย ไม่พังมาพังเอาตอน5 ปีนี้แหละ เนาะก็เลยมีความในใจอยากฝากบอกพ่อ ว่า หนูแอบน้อยใจนะคะ นะแต่ว่าหนูก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้ก็เป็นวันเกิดหนู ยังไงก็ เนาะก็สักครั้งหนึ่งว่าลูกสาวตั้งใจเรียน ทุ่มเทกับการเรียนและมุ่งมั่นกับการเรียนไม่ว่าจะสอบที่ไหนก็ ก็เต็มที่ ก็เต็มที่ก็ไปทุกที่ก็ไปขอแม่ให้แม่พาไป ถ้าแม่ไม่พาไปก็คือไม่เป็นไรค่ะ ถ้าแม่ไม่ว่างหนูไม่ไปก็ได้ แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าคำนี้ ถ้าแม่ไม่ว่างหนูไม่ไปก็ได้ ทั้งที่ลูกเราตั้งใจสมัครสอบและตั้งใจสมัครที่จะไปแล้ว แต่ว่า พอลูกพูดคำนี้ปุ๊บ ไม่ว่างแค่ไหนก็ต้องว่างค่ะ เพราะว่าเขาได้ตั้งใจแล้ว ไม่ว่างแค่ไหนเราก็ต้องว่าง ต้องมีเวลาเต็มที่ให้กับลูกๆนะคะ พี่ออมเป็นพี่สาวคนโตด้วย แล้วต้องเป็น เนี่ยเขาเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆได้ดีเลย เป็นตัวอย่างให้กับอิงอุน เป็นตัวอย่างให้กับน้องตาต้า น้องๆเวลาไปเรียนนี้ก็ไม่งอแงนะคะ เพราะว่าเขาเห็นพี่ทำมาตลอด เขาก็ไปกับพี่มาตลอด เขาก็ไม่เคยงอแงนะคะ ก็ 22 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะ15 ปีเต็มแล้วนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะ ในโชว์ของขวัญวันเกิดหน่อยค่ะ
แท้
แท้แดง
ฮ่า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 
<laughs> นะ นี่ของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะคะ จากพ่อตินกับแม่เอ๋นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มีความสุขมากๆ เรียนเก่งๆ ขอให้ผ่านพ้น ในช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกหมดกำลังใจ รู้สึกท้อแท้นะคะ ขอให้เวลาในเวลาเนี้ย ขอให้มันผ่านไปให้เร็วที่สุด แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องงานที่เรายังค้างคากันอยู่นะคะ เหลืออีก2รอบเท่านั้น นักเรียนพระราชทานนะคะ ขอให้ลูกสาวได้เป็นนักเรียนพระราชทานนะคะ มันก็จะติดตัวหนูไปตลอดชีวิตนะคะ ไปเรียนตรงไหนก็เหมือนมีป้ายห้อยคอเลยว่าเป็นนักเรียนพระราชทานนะคะ สมกับความมุ่งมั่นตั้งใจของลูกนะคะ ได้ยิ้มหน้าบานเลยเห็นไหมคะ ยิ้มหน้าบานเอิบอิ่มเลยนะคะ นี่ <laughs> ยิ้มหน้าบานเอิบอิ่มเลยไหนคนนี้ดูสิ ไหนคนนี้ดูสิคะ ไหนอะไรคะ อันนี้ก็ใหม่ป้ายแดงใช่ไหมคะ ได้ก่อนพี่สาวอีก อันนี้เขาก็เกิดกรกฎาเขาก็ได้ใหม่ป้ายแดงนะคะ ก็ขอให้ลูกเก็บรักษานะคะ เก็บรักษาของให้ดี อย่าไว้เนื้อเชื่อใจคนที่เราไม่รู้จัก อย่าประมาท ในการเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่น อย่าประมาทนะคะ เราต้องเก็บของของเราดีๆเนาะ ไม่ว่าจะคนรอบข้างหรืออะไรเราก็อย่าไว้ใจนะคะ ของของเรามันมีมูลค่า เราก็ต้องรักษาไว้ดีที่สุดเนาะจ้ะไม่ฝากไว้กับคนรอบข้างอะ่ะ พูดง่ายๆว่าเราเก็บไว้กับตัวเราดีที่สุด ถ้าฝากก็คือ คนที่เราสนิทด้วยจริง ๆ ถึงฝากเนาะลุงเนาะไป let's go เรากลับห้องกันดีกว่าค่ะ มีงานที่จะต้องทำอยู่ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย